สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer ถ้าชอบเนื้อหาจากทางช่องเรา รวมถึงเรื่อง Craft Beer อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทางช่อง Spaceman นะครับ ความขมหรือ Bitter คือหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญในเบียร์ แต่ละเบียร์มีระดับความขมที่แตกต่างกัน แต่เมื่อเราพูดถึงคำว่า bitter ในบาร์ที่ประเทศอังกฤษ เราอาจจะได้ความหมายอีกอย่าง Bitter คือชื่อเบียร์ Pale Ale ในแบบอังกฤษ ที่มีสีไล่ตั้งแต่สีอำพันแบบอ่อน ไปจนถึงสีทองแดงเข้ม และมากับความแรงที่ต่ำที่สุดที่ เอ บี วี สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน Ordinary Bitter และแรงไปถึงประมาณ เอ บี วี หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน Strong Bitter ในอดีตเบียร์จะไม่มีรสขมในแบบปัจจุบัน เพราะในสมัยก่อนตั้งแต่เมโสโปเตเมียหรือในอียิปต์ เบียร์ผลิตจากผลไม้ ธัญพืช เครื่องเทศ และสมุนไพร ทำให้เบียร์ในอดีตจะมีความหวานกว่าในปัจจุบันมาก ความขมในเบียร์เกิดจากการใช้ฮอป มีหลักฐานว่าฮอปเริ่มใช้ครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่เก้า ในดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศเยอรมันและเนเธอร์แลนด์ และด้วยการผลิตเบียร์โดยพระในศาสนสถานในช่วงศตวรรษที่สิบสาม ทำให้เริ่มมีการใช้ฮอปมากขึ้น ใช้ฮอปสร้างรสชาติที่ซับซ้อนมากขึ้น และความนิยมในเบียร์พระธรรมก็ได้แผ่ขยายไปทั่วยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอังกฤษและเบลเยียม คนอังกฤษในสมัยก่อนชอบดื่มเบียร์ mild ale ซึ่งเป็นเบียร์ที่มีความขมต่ำและมีมอลต์ที่โดดเด่น จนมาถึงช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด การใช้ฮอปเริ่มกลายเป็นเรื่องปกติในการผลิตเบียร์ ทำให้เบียร์ในยุคนั้นเริ่มมีความขมมากขึ้น มีรสชาติที่มากขึ้น และในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด การผลิตมอลต์ได้มีการวิวัฒนาการมากขึ้น ใช้เชื้อเพลิงที่ให้ความร้อนในการทำให้ฮอปแห้งง่ายขึ้น ผลที่ได้คือมอลต์สีอ่อนหรือ pale malt และเมื่อ pale malt ถูกนำมาใช้ผลิตเบียร์ เบียร์จึงถูกเรียกว่า pale ale ในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า นักเขียนเรื่องเกี่ยวกับเบียร์คนแรกๆ ที่ชื่ออัลเฟรด บาร์นาร์ด ได้เขียนถึงเบียร์ bitter ที่รับความนิยมอย่างสูงเอาไว้ว่า คือ a bright, sparkling beverage of a rich golden color and possesses a nice, delicate hop flavor ชาวอังกฤษเริ่มใช้คำว่า bitter ในความหมายถึงเบียร์ pale ale มาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อลูกค้าไม่ต้องการสั่งเบียร์ mild ale ที่หวานและมี hop น้อย แต่ต้องการเบียร์ pale ale ที่ขมกว่า และเป็นเบียร์สดแบบ cask condition ที่เสิร์ฟจากถังด้วยแรงโน้มถ่วงหรือระบบกดเบียร์ เวลาสั่งเบียร์จึงเริ่มมีการใช้คำว่า bitter ในการสั่งเบียร์ชนิดนี้ จนเวลาผ่านมาการใช้คำว่า bitter ก็เป็นคำติดปากไปยังผู้ผลิตเบียร์ และแต่ละแบรนด์ก็มีการผลิตเบียร์ bitter เข้าสู่ตลาด โดยเบียร์ bitter ก็ได้แบ่งเป็น สาม ระดับตามความแรงและความเข้มข้นในรสชาติ จาก บี เจ ซี พี Beer Style Guideline สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะพบเบียร์ในแบบ bitter ใน category สิบเอ็ด British Bitter ที่แบ่งเบียร์ออกเป็น สาม ระดับคือ สิบเอ็ด เอ Ordinary Bitter เป็นเบียร์ bitter แบบแอลกอฮอล์ต่ำ มี gravity ต่ำ เป็นเบียร์ในระดับ Session Beer ที่ดื่มง่าย อาจมีรายละเอียดของมอลต์แต่ละแบบแตกต่างกันไป แต่ความรู้สึกจากฮอปต้องไม่มากไปกว่าความรู้สึกขม มีสีอำพันอ่อนถึงสีทองแดงอ่อน เบียร์มีความใสถึงใสมาก มีฟองสีขาวหรือขาวนวล ขึ้นอยู่กับระดับคาร์บอเนชัน มีความขมอยู่ในระดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ไอ บี ยู อาจมีรสฮอปในระดับต่ำถึงสูง ในแบบ Earthy Floral Fruity หรือ Resiny มีความ dry และจบรสในแบบ dry ถือว่าเป็นเบียร์ที่เบาที่สุดในกลุ่ม bitter สิบเอ็ด บี Base Bitter ยังคงเป็น Session Beer อยู่ แต่ให้รสชาติที่เต็มและสดชื่นมากกว่า บางตัวอย่างอาจมีความสมดุลของมอลต์มากกว่า แต่ความรู้สึกขมยังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความโดดเด่นที่สำคัญที่สุดอีกด้านคือ drinkability ตัวเบียร์จะมีสีอำพันอ่อนถึงทองแดงปานกลาง เบียร์มีความใสถึงใสมาก มีฟองสีขาวหรือขาวนวลในระดับต่ำจนถึงปานกลาง ขึ้นอยู่กับระดับคาร์บอเนชัน มีความขมอยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ไอ บี ยู อาจมีความขมปานกลางถึงสูงปานกลาง มีฮอปต่ำถึงปานกลางในแบบ Earthy Floral Fruity หรือ Resiny ความขมไม่ควรโดดเด่นไปจนบังรสชาติจากมอลต์ Base Bitter จึงควรเป็นเบียร์ที่มีความโดดเด่นในด้านความสมดุลและมี drinkability ที่สูง สิบเอ็ด ซี Strong Bitter เบียร์ bitter ที่แรงที่สุดใน สาม สไตล์ แต่ความแรงก็ถือว่าเป็นเบียร์ที่มีความแรงระดับปานกลางถึงสูงปานกลาง ความสมดุลระหว่างมอลต์กับฮอปอาจจะแตกต่างกันไป ความขมอาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่จุดเด่นของสไตล์ในด้าน drinkability ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด Strong Bitter สามารถออกมาได้ในหลายรูปแบบ ทำให้ผู้ผลิตสามารถตีความได้กว้าง สีมีได้ตั้งแต่สีอำพันอ่อนจนถึงสีทองแดงเข้ม เบียร์มีความใสจนถึงใสมาก มีฟองสีขาวหรือขาวนวล ในระดับต่ำถึงปานกลาง ขึ้นอยู่กับระดับคาร์บอเนชัน มีความขมอยู่ที่ระดับ สามสิบถึงห้าสิบ ไอ บี ยู มีความขมปานกลางถึงสูงปานกลาง โดยมีรสมอลต์มาคอยสนับสนุนเพื่อให้ความสมดุล มีรสฮอปในแบบ Earthy Floral Fruity หรือ Resiny จบรสในแบบ Dry มีความโดดเด่นในด้าน Drinkability และความสมดุล เบียร์ bitter ในรูปแบบที่ดีที่สุดคือเบียร์ที่เสิร์ฟจากถัง อาจจะมีระดับคาร์บอเนชันต่ำและไม่ควรผ่านการกรอง แต่รูปแบบในปัจจุบันเราอาจพบทั้งแบบที่ผ่านการกรองและผ่านการพาสเจอไรส์กันมากกว่า ซึ่งทั้งสองกระบวนการนี้ทำให้เสียรสชาติที่ดีที่สุดของเบียร์ bitter ไป ในประเทศไทยเราอาจจะหาเบียร์ bitter ได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต และอาจจะพบอยู่ใน sport bar ที่มีชาวต่างชาติกันอยู่เยอะๆครับ ความโดดเด่นของเบียร์ bitter คือเป็นเบียร์ที่ชาวอังกฤษดื่มกันได้ทั้งวัน โดยไม่เบื่อ ไม่หวานจนเลี่ยน ทำให้ bitter คือเบียร์ประจำชาติของชาวอังกฤษโดยแท้จริง มาต่อกันที่ด้านการผลิต เบียร์ในแบบ bitter ในอังกฤษมีความแตกต่างกันสูงมาก ตั้งแต่เบียร์ที่มีความหวานอยู่บ้าง ไปจนถึงเบียร์ที่มีความขมในระดับ ไอ พี เอ character ด้านต่างๆ ก็อาจแตกต่างกันได้มาก ตั้งแต่การใช้ ale yeast แบบอังกฤษ จนถึงเบียร์ที่มีความหวานและมีเอสเตอร์ในแบบกล้วยเล็กน้อย เพราะรสชาติของเบียร์ bitter ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการดื่มและความต้องการของคนในท้องถิ่น ทำให้แต่ละส่วนแต่ละภาคของอังกฤษจะมี character ของ bitter ที่แตกต่างกันไป ทางด้านมอลต์เบียร์ bitter เกิดจากการใช้มอลต์สีอ่อนหรือ pale malt เป็น base malt โดยมอลต์ที่นิยมใช้ในการทำ bitter แบบดั้งเดิมคือ Maris Otter ซึ่งเป็นมอลต์สายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดในอังกฤษ เป็นมอลต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้สำหรับการทำเบียร์โดยเฉพาะ ร่วมกับ caramelized crystal malt ในจำนวนเล็กน้อย ที่จะมาช่วยเพิ่มสีและรสชาติจากมอลต์ที่ซับซ้อน บางครั้งจะมีการเพิ่ม invert sugar เล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติให้มากขึ้น ในด้านฮอป เบียร์ในแบบ bitter จะขาดฮอปไปไม่ได้ ฮอปที่ใช้ใน bitter ควรจะเป็นฮอปสายพันธุ์อังกฤษแท้ๆ อย่างเช่น Fuggles และ Golding ที่ถูกปลูกอยู่ในฟาร์มฮอปในแถบเคนต์ เฮียฟอร์ดไชร์ วอเชสเตอร์ไชร์ และออกซ์ฟอร์ดไชร์ ฮอปเหล่านี้มีชื่อเสียงในด้านความขมปานกลางที่มาพร้อมกับ character piney และ fruity ที่เป็นรสชาติหลักของเบียร์ bitter ในด้านน้ำ เบียร์ในแบบ bitter ที่มีรากฐานมาจากเบียร์ pale ale นั้นยังไงก็ควรใช้น้ำที่มีซัลเฟตสูงกว่าคลอไรด์ แต่อังกฤษนิยมน้ำในแบบเมืองเบอร์ตัน และเป็นสิ่งที่พูดกันต่อๆกันมาว่าน้ำในเมืองนี้ใช้ทำ pale ale ได้อร่อยที่สุด แต่ผมไปดูค่าซัลเฟตของเมืองเบอร์ตันทีไรไม่เคยกล้าใช้ทำเบียร์สักที เพราะตัวเลขของค่าซัลเฟตมันสูงมากจนน่ากลัว มากกว่าค่าน้ำในเมืองอื่นๆ สามสี่ เท่า ดังนั้นถ้าจะเลือกค่าน้ำลองกลับไปที่พื้นฐานดูครับ จะใช้ซัลเฟตต่อคลอไรด์ที่ สองต่อหนึ่ง หรือ สามต่อหนึ่ง ก็ได้ ผมว่าน่าจะเหมาะสม ในด้านยีสต์จะกว้างกว่าหน่อย เพราะความแตกต่างอย่างสูง แต่ถ้าเป็นผมจะใช้ ale ยีสต์สไตล์อังกฤษแท้ๆ จะใช้แบรนด์ไหนก็แล้วแต่จะเลือกใช้เลยครับ การหมักก็ดูอุณหภูมิที่เหมาะสมของยีสต์ชนิดนั้นด้วย ถ้าพี่ๆน้องๆลองทำ bitter กันได้ออกมายังไง ถ้าเจอกันลองเอามาให้ชิมกันได้นะครับ ผมเองก็ว่าจะทำออกมาในนาม Spacecraft เหมือนกันครับ สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ